สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่คุณถอยออกมาเมษนะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ถ้าคุณทราบก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ หรือถ้าคุณไม่ทราบวันที่คุณเกิดก็ใช้เดือนเมษายนเป็นหลักนะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะคะ เราจะแบ่งพลังงานเป็นสองฝั่งนะคะ การอ่านครั้งแรกเป็นพลังงานของคุณ แล้วก็การอ่านพลังงานที่สองเป็นพลังงานคนของคุณ สมาชิกช่อง หกสิบห้า บาทหรือ สองร้อย บาทกราบขอบพระคุณมากๆที่สนับสนุนผลงานหมอแจน การอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะคะ สามารถสลับพลังงานคุณไปสลับกันเอาเอง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ เดือนตุลาคมนี้พลังงานของคุณนะคะ ราศีเมษ Seven of Swords คนคนนี้นะคะ มองคุณอย่างไร หรือตัวคุณกำลังเป็นพลังงานไหนอยู่ Page of Pentacles Six of Pentacles แล้วก็ Wheel of Fortune ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ คนที่คุณถอยออกมา Eight of Swords The Moon แล้วก็ Two of Pentacles Energy ใต้สำรับนะคะ เอ่อ Queen of Swords ตอนนี้นะคะ หมอเห็นถึงตัวตนของคุณในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือบางทีตัวคุณเนี่ยนะคะ ไม่ไว้วางใจและเราก็แอบหลบนะคะ แอบหลบออกจากสถานการณ์เพื่อไม่ให้คนนั้นน่ะ รับรู้ถึงพลังงานของคุณ เช่น ไม่ให้เขาเห็นเราทางโซเชียลออนไลน์ เราไม่อยากให้เขาเห็นหน้าเรา ถ้าเราทำงานร่วมกันในออฟฟิศเดียวกัน หรืออะไรสิ่งนี้นะคะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่ไว้วางใจกับคนคนนี้ในความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่าจะต้องตรวจสอบคนคนนี้ในความเงียบ หรือบางทีคุณอาจจะแอบสืบหรือส่องพฤติกรรมคนคนนี้นะคะ ว่าเขาอะนะคะน่าไว้วางใจได้ไหมในกรณีที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้ว หรือคุณไม่ได้อยู่ในหน่วยงานเดียวกัน คุณก็แอบจับตาดูพฤติกรรมคนนี้อยู่เงียบๆนิ่งๆในที่ของตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ให้คนนี้รับรู้ถึงพลังงานของคุณ หรือว่าคุณทำอะไรอย่างไร คิดอะไรอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงพลังงานนี้นะคะ ราศีเมษนะ ทีนี้เราจะมาดูว่าตัวเขาอะมองคุณอย่างไร ตอนนี้เขาบอกว่าคุณอะนะคะจริงๆเป็นคนใจดี แต่ตอนนี้คุณอะ ไม่ได้ทุ่มเทเวลานะคะที่จะมาสนใจเขา เอาเวลาไปโฟกัสที่ อย่างอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าในอนาคตเนี่ยนะคะจะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ไหมนะคุณไม่ได้ทุ่มเทแล้ว คุณลด ความดูแลเอาใจใส่ใจดี เอื้ออาทรหรือการแสดงออกถึงความรู้สึกนะ คุณปล่อยให้มันเป็นอิสระนะคะ ก็คือง่ายๆแหละ คุณเลิกสนใจเขา เขามองว่าตอนนี้คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะ จริงๆคุณเป็นคนใจดี แต่ตอนนี้คุณเลิกใจดีแล้วนะคะ คุณหยุดพลังงานนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวของคุณนะคะ ในความรู้สึก จากการที่เราอะนะคะ รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คนคนนั้นอาจจะทำให้เราไม่ไว้ใจ และก็เอาผลประโยชน์จากเรา นะ หรือเราทุ่มเทไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมา ทุ่มเทเวลา ทุ่มเทการดูแล หรือใจดี หรือเราทำดีกับเขาเพื่อให้อยากได้รับความรักหรือการดูแลกลับคืนมา แต่ทีนี้คุณรู้สึกว่าการทุ่มเทไปเนี่ยนะคะ มันไม่เห็นได้อะไรเลย มันไม่เห็นว่าเขาจะมาดีกับฉันเหมือนเดิม เอ่อ ไม่เห็นว่าเขาอ่ะจะตอบแทนกลับมาที่ฉันนะคะ พลังงานให้ไปอ่ะเหมือนถมดินในทะเล มันก็สลายไป มันก็กัดเซาะกินใจในความรู้สึกของคุณไปนะคะ คุณมาเฝ้าคิดพินิจพิจารณาแล้วว่าไอ้ความอ่อนไหวหรือหวั่นไหวนะคะ ว่า คาดหวังของตัวเองเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่คุณไม่เห็นตัวเขาหรือเห็น ในกรณีที่เรายังร่วมงานหรือเจอหน้าหรือเป็นลูกค้าหรืออยู่ในออฟฟิศเดียวกันเนี่ย คุณก็คิดว่านะคะ ฉันน่ะไม่อยากจะอ่อนไหวไปกับคนคนนี้แล้วนะคะ ในวันข้างหน้าเนี่ยนะคะ เราคิดพิจารณา ว่าทำไมเราจะต้องเอาพลังงานของเราทรัพยากรของเรา เช่นเหมือนเรารอคอยใครบางคนที่เขาไม่ได้ให้คำสัญญากับเราว่า เธอรอฉันกลับมานะ เดี๋ยวฉัน ไปทหารสองปีฉันก็จะกลับมาหาเธอ มันไม่มีคำสัญญาตรงนี้ หรือเขาไม่ได้บอกว่ารักเรา ทำไมเราจะต้องใช้ความเชื่อของตัวเราเองที่เรารู้สึกอ่อนไหวไปกับนะคะพลังงานของคนคนนั้นที่เราทุ่มเทที่เราใจดีเหมือนเราลงทุนไปแล้ว แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นผลกำไรของความดีเป็นความรักที่ตอบแทนฉันกลับมา ทำไมฉันถึงไปคิดสิ่งนั้นความเชื่อนั้นในอดีต หรือขณะนี้คุณกำลังเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่า จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่จริงนะคะ มันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกนะคะ เหมือนว่าเวลาที่เรารักใครสักคนเราก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะ เราอยากให้เขาเห็นว่าเราดี เราดีกับเขาเราก็อยากได้ความรักตอบแทนมาแต่สิ่งนั้นน่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะทีนี้พอคุณใช้เหตุผล ในการตกผลึกนะคะในช่วงนี้ที่คุณมาชมคลิปนี้ไม่ว่าจะช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดว่าเป็นราศีเมษไหมนะคะแต่เจาะจงเป็นราศีเมษนะสมมุติว่าคุณบังเอิญผ่านมาหรือว่าเป็นชาวส่องที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับชาวเมษแล้วคุณก็ฟังคลิปนี้ข้อความนี้เป็นของคุณทั้งหมดให้เข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆ คุณก็เลยบอกว่าทำไมอ่ะฉันจะต้องสู้และจะต้องเหนื่อยฉันได้คำตอบชัดเจนแล้ว ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่ควรจะตัดออกไปนะคะให้มันเหลือน้อยเหลือน้อยเหลือเกินในใจของฉันเนี่ยฉันแค่เฝ้ามองดูปฏิกิริยาของคนนั้นหรือแม้แต่กระทั่งว่านะคะถ้าเจอหน้าก็คือเราแค่มองหรือพยายามหลบหลีกแล้วก็ทำตัวเฉยๆไม่ได้แสดงออกความรู้สึกที่มีต่อคนคนนั้นก็คือเป็นการที่สมดุลพลังงานตัวเองนะคะ จะไม่อยู่กับอารมณ์ว่าเราไปจับอารมณ์ความรู้สึกของเขาว่าตัวเขาอะต้องการอะไรนะแล้วตัวฉันน่ะก็จะต้องไปเสิร์ฟไปทำไปจ่าย นะคะไปช่วยเหลือนะสิ่งนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นกับฉันแล้วนะคะคุณพิจารณาด้วยเหตุผลแล้วก็ด้วยปัญญาคุณทำตัวเฉยชาแล้วก็เย็นชาในความสัมพันธ์นี้นะคะตรงหรือเปล่าชาวเมษนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณ พลังงานคนของคุณนะคะ ราศีเมษนะคุณ เมื่อกี้หมอทำราศีกันไปราศีกันได้ Two of Cups ตรงนี้นะ นะคุณไปดูซิว่าคุณคบกับคนเดือนกันยายนไหมนะคะหรือราศีกันไหม พลังงานของเขานะคะเดือนตุลา Two of Pentacles คุณมองเขาอย่างไรนะ Devil นะ Two of Wands แล้วก็ Temperance นะคะ ความรู้สึกของเขา Page of Cups นะคะ Ace of Cups อืม นะ Queen of Cups โอเค นะคุณนะคะมองคนคนนี้ว่านะคะโอเค นะไพ่ใต้สำรับนะคะ Seven of Wands โอเค ทีนี้พลังงานของเขาเนี่ยนะเขาอะนะคะบอกว่านะเขาอะรักตัวเองเขาอยากเจอหน้าคุณคุณอะเป็นคนที่รัก เป็นคนที่รักเขานะคะเขาอยากเจอหน้าเขาคนนี้ก็ยังเชื่อมั่นในความรักนะคะไม่ว่าคุณอยู่ห่างคุณอยู่ในออฟฟิศหรืออยู่ในโซนเดียวกันหรือเห็นหน้ากันเนี่ย เขาอะพยายามบอกตัวเองนะคะว่าเขาอะเป็นที่รักมีคนมารักเขา คุณน่ะยังรักเขาอยู่นะคะเขารู้สึกสิ่งเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นที่รักเขามักจะได้รับความรักที่ดีเขาเป็นคนโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ตอนนี้เขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตัวคุณอ่ะ เหมือนพยายามบล็อกหรือปิดกั้นหรือบ่ายเบี่ยงเขาเหมือนไม่รู้ไม่เจอหน้าหรือคุณน่ะไม่ได้อยากเจอหน้าเขาแล้วเหรอเหมือนพยายามหลบเลี่ยงนะคะอะไรสิ่งนี้มองเห็นถึงสิ่งนั้นนะ ทีนี้คุณมองเขาอย่างไรไพ่เดวิลเนี่ยนะคะมันเป็นพลังงานของ การยึดติดนะคนที่มีเสน่ห์นะคะเพศเดียวกันเพศตรงข้าม sex appeal มีวิธีการที่จะเหนี่ยวรั้งหรือโปรยเสน่ห์หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณอะหลงไหลเวลาที่เจอหน้าเขาคือเหมือนว่า เขาอะคุณก็ยังมองว่าเขาเป็นคนที่คุณอะแพ้ทางอยู่เสมอ แม้แต่กระทั่งคุณจะพยายามทำท่าทำตัวว่านิ่งว่านิ่งว่านิ่งแล้วไม่ให้เรารู้สึกว่าฉันจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คนนี้มีอิทธิพลต่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่ว่ากลัวว่าเขาไม่สนใจกลัวว่าเขาไม่รักกลัวว่าเขาจะลำบากกลัวว่าเขาจะไม่มีความสุขนะกลัวว่าในอนาคตไม่มีใครช่วยเหลือถ้าคุณเปลี่ยนไปอะไรสิ่งนี้นะคะ พลังงานนี้นะคนนี้สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายและเขาก็มีเสน่ห์ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างนี้คุณกำลังมองแบบนี้นะคะ คนนี้ เปลี่ยนไปง่ายๆนะคะเปลี่ยนไปง่ายเอาง่ายๆแหละมันเหมือนว่าเวลาเขาอยู่กับคุณเขาก็อาจจะพูด ความสนใจหรือ เห็นว่าคุณสำคัญแต่ทีนี้พอห่างไปคนคนนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะหรืออาจจะใกล้ชิดกับคนอื่นก็เห็นว่าคนอื่นสำคัญอาจเป็นไปได้ด้วยคุณก็คิดสิ่งนั้นหรือเดวิลเนี่ยมันอาจจะหมายถึง ใครก็แล้วแต่ที่มาให้ผลประโยชน์ นะเขาก็จะคุยด้วยดีหรือเห็นความสำคัญแต่พอผลประโยชน์หมดนะคะหรือพอห่างไปไม่ได้พยายามเพื่อเขา คุณไม่ได้พยายามเพื่อเขาแล้วคนคนนี้นะคะก็จะเฉยชาหรือเปลี่ยนแปลไปนะคะอาจจะไม่อยากพูดคุยไม่อยากสนใจไม่อยากเสวนาคือเอาง่ายๆแหละคนที่เห็นผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่อะแหละนะคะ จะคุยด้วยดีต่อเมื่อคุณจะเอาอะไรนำเสนอให้เขาสนใจเขาดูแลเขาแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนไป เขาก็จะเปลี่ยนทีท่าหรือท่าทีของเขาได้นะคะ ไม่ได้คิดว่าอนาคตหรืออะไรอย่างไรเป็นคนสองบุคลิกนะคุณมองสิ่งนี้นะคะ ทีนี้มาดูในความรู้สึกว่าคนนี้จริงๆคนนี้นะก็มองนะมองว่า จริงๆอ่ะตัวเขาเองนะคะมีเสน่ห์เป็นไปไม่ได้หรอกว่าที่ตัวเขาอ่ะจะไม่ได้รับบางสิ่งบางอย่างเช่น ความสนใจความรู้สึกนะหรือความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือพรที่คุณเคยมีที่คุณเคยได้สิ่งดีอ่ะแล้วเขาอ่ะจะไม่สามารถดึงดูดนะดึงดูดคุณนะพอได้อารมณ์ความรู้สึกคุณพอเขามีอำนาจใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพรของคุณอ่ะพรสวรรค์ของคุณที่คุณทำได้เป็นเม็ดเงินหรือเวลา เขาอ่ะนะจะสามารถดึงดูดมาที่เขาได้เช่น ตรงนี้เป็นปลานะคุณได้ปลามาปุ๊บนะเขารู้สึกดึงดูดปุ๊บคุณก็ต้องเอาปลามาให้เขาเพราะคุณรักเขาใช่ไหม แต่ทีนี้ในตอนนี้เขารู้สึกว่านะคะ การที่นะคะเขาไม่แน่ใจแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นความอ่อนไหวความหวั่นไหวหรือความรู้สึกของคุณเนี่ยที่เคยใจดีที่เคยดูแล take care เนี่ยนะคิดถึงเขารักเขาโทรหาเขาเอาสิ่งดีๆไปให้เขาเนี่ยนะคะเอ๊ะทำไมตอนนี้มันไม่มีแล้วเขาอะ อยากได้สิ่งนั้นอีกนะคะการดูแล take care นะคะตอนนี้เหมือนคุณพยายามนะพยายามแบบ พยายามบล็อกก็ได้พยายามปิดกั้นก็ได้พยายามแบบหลบหลีกตัวเองออกไป แบบไม่อยากสนใจ เขาเดินมาคุณก็ไม่สนใจคุณก็อยู่ของคุณได้เพราะเขาไม่ได้มีอิทธิพลต่อตัวคุณ และตอนนี้นะคนคนนี้รู้สึกเหมือนว่าตัวคุณไม่พยายามเขารู้สึก ไม่ happy ไม่ได้ความรักนะคะอยากจะทักกับอยากจะทักคุณอะอยากจะคุยกับคุณสมมุติถ้าอยู่ไกลกันนะ หมอคิดว่าคุณน่าจะบล็อกเขานะราศีเมษและลัคนาเมษ นะพลังงานเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้มันเหมือนว่าคนอื่นเนี่ยแย่งเขานะสนใจเขาเยอะแยะมากมายเลย เขาก็สนุกไงนะเราก็ต้องทำดีทำดีให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้ได้ใจเขาแต่ตอนนี้นะความรู้สึกแม้กระทั่ง ความเอาใจใส่นะคะหรือการโทรหาหรือการส่งข้อความนั้นมันแทบไม่มีเลยอะนะคะทำไมคุณถึง เอ่อพยายามหรือเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกที่คุณเคยสนใจเขาได้ที่คุณเคยใจดีหรืออ่อนไหวไปกับเขาได้อะมันเป็นไปได้อย่างไรมันเหมือน คนกำลังจะไม่ยอมรับนะคนคนนี้กำลังจะไม่ยอมรับว่าเป็นไปได้ยังไงกับคนที่เคยเคซี่คลั่งไคล้หลงไหลมันมีความเป็นอีโก้ว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอไม่สนใจฉันแล้วราศีเมษฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอไม่อยากเจอฉันเป็นไปได้ยังไงเธอโกหกฉันใช่ไหมฉันไม่ยอมรับอะไรสิ่งเนี้ยนะ เหมือนคุณเคยดูหนังไหม ที่แบบสามีแต่งงานกับภรรยามาสามปีแล้วก็ทำตัวเย็นชาเพราะมันเป็นการบังคับการแต่งงานและทีนี้ในท้ายที่สุดนะแฟนเก่าสมัยเด็กของผู้ชายคนนี้ก็กลับมาและผู้ชายคนนี้ก็ให้ไปไปให้ความสำคัญกับผู้หญิงคนนั้นพอคนที่แต่งงานผู้หญิงคนที่แต่งงานรู้ก็เลยขอหย่านะคะจากที่เคยทำดีมาจากที่เคยเป็นภรรยาที่แสนดีจากสามีที่ไม่ได้เอาใจใส่นะคะเสร็จแล้วปุ๊บไม่น่าจะเชื่อว่าเธอกล้าขอหย่าฉันไม่สนใจฉันแล้วเอ๊ะนะอยู่ในวังวนแบบเนี้ยเป็นไปได้อย่างไรเธอไม่สนใจฉันหรอเธอไม่รักฉันแล้วหรอ เธอไม่อ่อนไหวกับฉันแล้วหรอเธอไม่หลงเสน่ห์ฉันแล้วหรอฉันไม่เชื่อ เธอต้องอยากเจอหน้าฉันสิเธอยังรักฉันอยู่เธอยังต้องเชื่อว่าเธอเป็นคู่ฉันอะไรสิ่งนี้นะคะเป็นการไม่ยอมรับนะอยู่ในขณะนี้นะ อิทธิพลอาจจะหมายถึงเขากำลังจะพยายามว่าเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเขาไม่มีเสน่ห์เขายังยังยังต้องยังต้องได้ความรักความสนใจจากคุณใช่ไหมมันมันไม่ใช่คุณไม่กล้าตัดใจจากเขาหรอกคุณไม่รู้อะไรสิ่งเนี้ยคุณยังเชื่อว่าเขาเป็นเนื้อคู่เป็นคู่เป็นคู่อดีตชาติเป็นเนื้อคู่อยู่คุณไม่สามารถตัดใจจากเขาได้หรอกคุณไม่สามารถไปมีความรักครั้งใหม่ได้หรอกไม่สามารถ move on ไปมีชีวิตที่มีความสุขของคุณเองได้หรอกคุณต้องเอาเวลามาทุ่มเทกับเขาสิทำไมคุณถึงทำสิ่งนั้นได้คุณกล้าทำสิ่งนั้นได้อย่างไรคุณพยายามสำเร็จแล้วเหรออะไรสิ่งเนี้ยหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้นะ ราศีที่คุณไปเกี่ยวข้องนะคะมีนมังกรนะคะธนูนะคะ อาจจะเอาซีรีส์มาเล่านิดหนึ่งนะคะพอดีฉากของภาพยนตร์มันเข้ามาในหัวของหมอแจนนะคะใครที่ชอบสไตล์อ่านแบบนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะ มันเป็นไซสัญญาณออกมาจากหัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็เลยเล่าให้ฟังจะได้เห็นภาพมากขึ้น เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะว่า คนของคุณจะบอกอะไรคุณเดี๋ยวหมอจะเปิดให้ห้าใบนะคะเพื่อนๆข้อความ ข้อความจากคนคนนั้นคนที่คุณถอยออกมานะคะมาดูซิว่าจะตรงไหม หมอไม่มีการตัดต่อคลิปนะคะไม่มีการจัดฉากนะคะเพื่อนๆเปิดข้างหลังนะ เอาล่ะใบแรกนะ เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณหัวใจฉัน ก็เต้นแรง ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น ฉันหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลานะคะอ๋อกลับมาเกิดใหม่คือเขาอาจจะย้อนกลับไปตอนที่คุณรู้จักกับเขาครั้งแรกและเขาก็ไม่อยากจะทำทีท่าเหมือนเย็นชาหรือว่าทำทีท่าเหมือนว่าไม่ได้สนใจคุณเขาอาจจะทำไมคะย้อนเวลาไปแล้วเขาจะรักคุณนะจะดูแล take care แล้วก็จะรับความสัมพันธ์นั้นไว้นะคะว่าพรหรือข้อดีของคุณหรือความรู้สึกของคุณการทุ่มเทของเขาเนี่ย ให้คุณเอ่อให้เขาไปเขาจะยอมรับนะคะก็คือปุ่มย้อนเวลาว่าเขาจะพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันคงอยู่ไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ไกลกันแค่ไหนอะไรสิ่งนี้นะคะหมอมองเห็นถึงพลังงานนั้นฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวังนะคะเขาก็เฝ้าหวังไงเขาก็แบบเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกว่าที่เธอไม่รักฉันแล้วที่เธอตัดใจได้ที่เธอไม่พยายามที่เธอไม่อยากเจอหน้าฉันฉันไม่เชื่อนะคะก็เฝ้าหวังคือเขาก็สร้างความ เขาเรียกว่าถ้าคนมีอีโก้หรือหลงตัวเองหรือเราทำอะไรกับเขาดีจนจนเวอร์มากอ่ะเขาจะไม่เชื่อไงคะเวลาที่เราบอกว่าฉันไม่รักแกแล้วฉัน รักตัวเองแล้วนะฉันไม่เหลือตัวฉันเองแล้วตอนนี้ฉันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วฉัน นะคะกลับมาดูแลกลับมาใจดีกับตัวเอง กลับมามอบความรักให้ตัวฉันเองนะคะราศีเมษกำลังพูดกับตัวเองแบบนี้ แต่เขานะคะทำไมคะก็ไม่เชื่อไงบอกว่าเมื่อก่อนเธออาจจะขายเวลาทั้งหมดของเธอ พรสวรรค์ของเธอ เงินของเธอ เวลาของเธอ เวลาที่ฉันไม่มีความสุขนะเธอจะทุกข์ร้อน เธอจะแก้ไขปัญหา เธอจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันไม่เชื่อหรอกนะเขายังไม่เชื่ออยู่นะคะหยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้วนะคะพลังงาน Devil เนี่ยก็อาจจะเป็นสะท้อนที่เป็นตัวตนของเขาเองก็คือ Devil Two of Wands ใช่ไหมคะแล้วก็ Temperance ก็คือฉันไม่เชื่อหรอกไม่ว่าเวลาจะผ่านไปไม่ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป ฉันก็ยังคงเฝ้าหวังและรอ เพราะหัวเขาก็ยังคาดหวังว่า เธอต้องกลับมาหลงเขาเธอราศีเมษต้องกลับมารัก เธอราศีเมษวันข้างหน้าเธอก็ต้องกลับมาเจอหน้าฉันใช่ไหมฉันรู้ ฉันรู้แหละว่าเธอแค่แกล้ง แกล้งถอยเพื่อดึงอ่ะแกล้งถอยใช่ไหมคะแกล้งถอยออกไปเพื่อให้ฉันวิ่งตามเธอ เธอกำลังเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวอีกนิดนึงเธอก็มาเองแหละ อะไรสิ่งเนี้ย เหมือนเขาก็พูดกับตัวเองอยู่ว่า เดี๋ยวเธอก็มาอะไรสิ่งนี้นะคะ ใบใต้สำรับนะคะ มันยากอ่ามันยากมากเลยนะ ที่จะยอมรับว่าฉันเป็นคนผิดนะคะเอาละค่ะน่าจะมานี้นะ เดือนตุลาคมนะราศีเมษและลัคนาเมษคนที่คุณถอยออกมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆแต่สมมติว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านพลังงานแล้วมันรู้สึกมันตรงกับชีวิตฉันเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เราจะทราบได้ว่าแม่นหรือไม่แม่นถูกไหมคะทีนี้ถ้าคุณบอกว่า อยากจะดูดวงตัวคุณเอง คนที่เข้ามาหรือแม้กระทั่งคนคนนี้แล้วอนาคตอ่ะเอาคำตอบเป็นของคุณเองนะเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาที โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรนะแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาเราจะรีบให้คิว อันนั้นคือคำตอบเป็นของคุณเองนะคะ ส่วนใครที่อยากดูแบบสถานการณ์รักภายใน สาม เดือน เป็นแบบพิมพ์สรุปตอบนะคะ ราศีเมษนะ ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอนยอดให้เรียบร้อย แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ส่งสลิปเข้ามา ประมาณไม่เกิน สาม วันเราจะสรุปนะ สรุปพิมพ์ยาวไปเลยนะคะ ทีเดียวนะ ไม่พิมพ์โต้ตอบนะคะ มีคำถามให้ดูแบบคุย แบบคุยจะมี เก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับ สองพัน นะคะ เลือกราคาที่เราจ่ายได้นะคะ เอาราคาเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ สมาชิกช่อง หกสิบห้า บาท หรือ สองร้อย บาท หรือใครที่กด Super Thanks ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สิทธิพิเศษของช่องก็คือเราจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะ ใครสมัครสมาชิกหมอแจนขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ